ข้าพเจ้าต้องการให้ทุกๆคนบนพื้นอันเป็นสยามประเทศนี้เป็นราษฎรเสมอหน้ากันหมดปราศจากความเหลื่อมล้ำต่ำสูงเป็นปณิธานของนายเตียงศิริขันธ์บุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นขุนพลภูพานที่ถูกลืมจากประวัติศาสตร์การเมืองไทยนายเตียงศิริขันธ์เกิดวันที่ 5 ธันวาคม 2452 หรือ 101 ปีก่อนที่บ้านในตำบลตลาดอำเภอเมืองสกลนครจบการศึกษาจากคณะอักษรศาสตร์และวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นนิสิตรุ่นแรกของคณะได้รับประกาศนียบัตรครูมัธยมเนื่องจากขณะนั้นยังไม่มีการเรียนการสอนระดับปริญญาตรีนายเตียงเริ่มเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนมัธยมหอวัง 4 ปีต่อมาปี 2477 เขาเป็นผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ที่โรงเรียนอุดรพิทยานุกูลซึ่งเป็นโรงเรียนเก่าของเขาที่นี่เองเขาและเพื่อนครูอีก2คนซึ่งมีหัวคิดก้าวหน้ากล้าพูดกล้าทำต่อกรกับสิ่งที่ไม่มีความเป็นธรรมถูกจับในข้อหาเป็นคอมมิวนิสต์เนื่องจากเช้าวันหนึ่งมีผู้ไม่หวังดีนำธงแดงที่มีตราค้อนเคียวชักขึ้นบนยอดเสาแทนธงชาตินายเตียงและเพื่อนถูกส่งตัวมาดำเนินคดีที่กรุงเทพซึ่งภายหลังศาลยกฟ้องให้เขาพ้นข้อกล่าวหาแม้นเขาจะหลุดพ้นจากมลทินแต่นี่ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาสนใจงานการเมืองนายเตียงลงรับสมัครเลือกตั้งสสในปี 2478 ซึ่งเป็นปีแรกที่ประเทศไทยมีการเลือกตั้งแบบทางอ้อมหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยนายเตียงที่ขณะนั้นอายุ 28 ปีได้รับเลือกตั้งให้เป็นผู้แทนราษฎรทันทีและเขาก็เป็นสสต่อมาอีก 5 สมัยการทำงานการเมืองทำให้นายเตียงมีเพื่อนสสจากภาคอีสานร่วมแนวคิดจนกลายเป็นสี่เสืออีสานประกอบด้วยนายทองอินภูริพัฒน์สสจังหวัดอุบลราชธานี นายจำลองดาวเรืองสสจังหวัดมหาสารคาม และนายถวิลอุดลสสจากจังหวัดร้อยเอ็ดที่ร่วมกันต่อต้านแนวคิดหรือนโยบายที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างแท้จริงในช่วงเวลานั้นเขาเริ่มได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากนายปรีดีพนมยงค์และนายเตียงก็กลายเป็นแนวร่วมสำคัญในเวลาต่อมาหลังวันที่ 8 ธันวาคม 2484 ที่ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกที่ประเทศไทย 7 แห่งเพื่อใช้ไทยเป็นแนวร่วมในการทำสงครามมหาเอเชียบูรพาขบวนการเสรีไทยที่นำโดยนายปรีดีพนมยงค์ก็เกิดขึ้นและนายเตียงก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้นำเสรีไทยภาคอีสานมีหน้าที่ชักชวนชาวบ้านร่วมฝึกอาวุธเป็นกองทัพประชาชนมีการจัดทำสนามบิน 3 แห่งเพื่อใช้เป็นฐานการเคลื่อนไหวเมื่อญี่ปุ่นพ่ายแพ้สงครามนายปรีดีที่ประสานงานกับฝ่ายสัมพันธมิตรสหรัฐอเมริกาและอังกฤษไว้เดิมเจรจาจนไทยไม่เป็นประเทศแพ้สงครามหลังสงครามมหาเอเชียบูรพานายเตียงดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีในรัฐบาล3 ครั้งและลาออกไปเป็นคณะตัวแทนประเทศไทยเจรจาประนีประนอมกับฝรั่งเศสที่สหรัฐอเมริกาแต่หลังเดินทางกลับเขาตัดสินใจขึ้นภูพานต่อมาก็ถูกตั้งข้อหากบฏแบ่งแยกดินแดนและถูกไล่ล่าจากภาครัฐภายหลังมีผู้พบศพนายเตียงศิริขันธ์พร้อมบุคคลอื่นๆอีก 5 คนถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมที่ป่าแห่งหนึ่งในตำบลแก่งเซียนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีโดยคาดว่าพวกเขาถูกฆ่าเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2495 ประวัติศาสตร์ของนายเตียงถูกลืมเลือนไปนานกว่า 50 ปี จนวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมา บริเวณลานจุดชมวิวถ้ำเสรีไทย บ้านลาดกระเชอตำบลห้วยยางอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร มีพิธีทอดผ้าป่าและวางศิลาฤกษ์อนุสาวรีย์นายเตียงศิริขันธ์โดยคำกล่าวในพิธีมีใจความว่านายเตียงเป็นผู้ที่ชาวสกลนครรักใคร่เชื่อมั่นและศรัทธาในผลงานทั้งในสภาและในพื้นที่และยังอยู่ในใจของคนจังหวัดสกลนครจนถึงทุกวันนี้แม้ประวัติศาสตร์การเมืองไทยภาพรวมจะลืมชื่อของนายเตียงศิริขันธ์ไปแล้วก็ตาม